ธรรมดานะเรา ไม่มีวาสนานะวันนี้ทุกคนไม่ได้กินส้มหมูแล้ว แต่มาดูนางทำเล็บนี่สุดกว่านะโอ้ โอ้งามงามนะ
มาตอนเช้าก็ไม่มาช่วงสายๆเมคอัพหายมาละ
อ๋อมาสายๆเมคอัพหายไปแล้ว ไม่เป็นไรหรอกต่อให้น้องหน้าสดขนาดไหนน้องก็ยังสวยเสมอสำหรับพี่นะ
ไหนว่าอ้วนไม่เห็นอ้วนเลย
แม่ไม่ได้เจอกันเดือนกว่าเออ
ผอมเลยดูคอยาวเป็นยีราฟอะ
อ๋อคอยาวเลยพี่ไม่ใช่กะเหรี่ยง
คอยาวเป็นยีราฟแล้ว
โอ้ เป็นไงไม่ได้เจอกันตั้งเดือนกว่าๆอ๋อน้องคุยโทรศัพท์น้องคุยโทรศัพท์ที่ไหนสาว
ผอมลง จะไปทำบุญเหรอ พระท่านก็จะโอ้โห ใส่ใส่ไหนไหนไหนดูนิ้วหน่อยเออทำไมมันคนละสีแล้วไหมคุณ
แฟชั่นแฟชั่นใช่ไหม
เป็นแฟชั่น
อันนี้ทำ ทำทั้งเท้าทั้งมือเลยเหรอ
เออ เหม็นปะครับเหม็นตีนปะครับ เหม็นตีนปะครับ
คู่พี่น้อง
มาก็เซลเลย
มาก็เซลแรงเลยนะ เดี๋ยวไปตะเวนถ่ายบรรยากาศตลาดให้ทุกคนได้ชม
สวัสดีครับอาจารย์โดนิตกินให้อ้วนตาย
ดูว่า
วันนี้ดูน้องแค่ดีทำไมหน้าเขาสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเนาะ
เหรอ
ว่าไหม
<laughs>
คือเราไม่ได้เจอแต่สงกรานต์
ไม่ใช่
สบู่ใช่ไหม
สบู่แม่นเขาใส่สบู่เขาดิ
โอ้เป็นพรีเซนเตอร์ตัวเอง มีแม่เขาบอกว่าเขาหน้าสวยเออผมว่าก็หน้าสวยขึ้นจริงนะ
เขาใส่
หน้าสวยขึ้นไหมคะ เงียบ
ใส่เป็นสิวขึ้นค่ะ
หน้าใสแต่สิวขึ้นยังไงเนี่ย
เออรู้สึกว่าเม็ดนี้อยู่นานเนาะ
เพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้น
จริงดิ
เพิ่งขึ้นเมื่อวานค่ะ
จริงดิ
เขากำลังเป่าเล็บอยู่
แอนเดลจ้า
ถ้าจะมาหาน้องต้องมาตอนเช้าๆนะน้องจะแบบ makeup ยังเต็ม
สวัสดีครับท่านชาวโดเน็ตกินให้อ้วนตายวันนี้เรามาเจอน้องแคดดี้เมื่อกี้ใหม่ไม่ติดไม่มีเสียง <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้ตลอดเรามาหาน้องแคดดี้เนี่ย
แปะมือแปะมือถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เออ อ้าว
หนึ่งสอง
มีคนมาแทนน่ะ เฮ้ยทำสองคนเลยสวยสองคนเลย
จะไปทำบุญไปทำบุญที่วัด
เท่ากันบอสเท่ากันบอส จ่ายเท่ากันบอส
เก้าพัน เก้าพัน
อันนี้เท่าไหร่
สามสิบ
ฮะ
สามสิบพัน
สามสิบพัน
แม่บริต่อได้แม่ธรรมดา
อ๋อธรรมดาเดี๋ยวผมออกให้เด้อครับแม่ เด้อ
แซ่บบอ
นะน้องแคดดี้
ตาปิ๊กปิ๊กตาปิ๊กปิ๊กท่านแซ่บบอ แซ่บบอ
ไปลูกกันลูกกัน
อ่าเอาไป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 
ไปใส่ไปใส่ไปใส่
ไปซื้อน้ำ
ใส่รองเท้ากันใส่รองเท้า
ไปจ่ายค่าน้ำ ร้านประจำ
นี่ครับสวัสดีครับอาจารย์โดเนตกินให้อ้วนตายวันนี้เราไม่ได้กินส้มหมูแล้วเพราะส้มหมูไม่ ไม่ไม่ไม่อยู่ขายต้องกินร้านอื่นแล้วแหละ
พี่พี่รู้รู้ไหมว่าพี่ป่วนอะติดใจมากเลยนะ
เหรอ
ห้าสิบห่อแกกินคนเดียวหมดอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
เมื่อกี้ เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เราถ่ายแล้วเราไม่ได้มีไมค์นะพี่น้องไมค์เสียงไม่ขึ้นเนาะ วันนี้เราอยู่ที่ปากเซ
ไอพี่กี้นั่งนี้เหรอเอาไม่ไปด้วยเหรอ
นี่นี่นี่ครับ
เอาเจนนี่เอา
ตามน้อง
แคดดี้ไปไหน
ไปหาผู้บ่าว
เอาไปหาผู้บ่าว วันนี้เราจะพาน้องเฮ้ยไม่ใช่ดิน้องแคดดี้จะพาเราไปหาผู้บ่าวทำไมไม่พาไปหาผู้สาว พาไปหาผู้บ่าวทำไม
โอ้ย ลูกเพจเขาอยากเห็นผู้บ่าวว่าง
อ๋อลูกเพจก็อยากเห็นผู้บ่าว ที่ไหน
<laughs>
อันนี้คือท่ารถนะ
เผื่อเจอไงอ้าว
เอาแล้วแล้วมีใครชั่งน้ำหนักเลยเหรอว่ามันลงหรือเปล่า
พี่เขาไปไหนล่ะ
ร้าน
ลง
ลง
เดิมนะ
ลงไปสามโล
นั่นไง
ร้านเดิมร้านเดิม
ลงไปสามโลจ้า
เรียกว่าแล้ว
เดินยังไงก็หาเจอร้านนี้
มาจ่ายตังค์ <laughs>
เดินยังไงก็หาเจอร้าน
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วรอพี่เขา
สิบพันกีบ
สั่งเพิ่มสั่งเพิ่ม
เอาอะไรจ๊ะ
เอาลอดซ่องลอดซ่อง
อืมเดี๋ยวขายให้เดี๋ยวขายให้
ลอดซ่อง
จริงบอกจริงบอก
อ่า อ่าเอาเอา
เป็นบ่
บอก
เอา
บอกเป็นดอก
เอา เอา
อะไรจ๊ะสุดหล่อ
เนี่ย
เอาอะไรพี่ผมผมจ่ายแล้วผมจ่ายแล้ว
เอาแขวนไว้ก่อน
อะไรจ๊ะ
แขวนไว้ก่อนแขวนไว้ก่อนอ่ะเหน็บเหน็บเหน็บไว้เอาตรงไหน
หวานหวานหลายหวานหน่อย
เอาหวาน
เอาหวานเยอะหรือหวานน้อยคะ
หวานกลางๆค่อนไปทาง
หวานกลาง
แล้วแล้วหวานแค่ไหนอ่ะคนละ
ออกไปทางเปรี้ยวมากกว่า
เอาไปทางเปรี้ยวมากกว่าเพราะไม่ได้อาบน้ำไม่ไม่ใช่
<laughs> จริง
โอ้โหแซวนี่ครับร้านประจำน้องแคดดี้นะ
จริง
ร้านนี้แซ่บแซ่บหลายใส่น้ำเชื่อมเยอะ <laughs> เออ
หวานถูกปากลำบากใจเออไม่ใช่หวานถูกปากลำบากหัวใจ
ทำไมวันนี้ขายเร็วจังอ่ะ คือแค่นี้ทำไมวันนี้ขายเร็วจังอ่ะ
ร้านถูกปากลำบาก
อ๋อ ผู้บ่าวมาเหมาให้
อ๋อผู้บ่าวมาเหมาให้
บอแมนลูกค้า
จริงจริงเหรอ
ลูกค้าประจำมาไลน์มานี่
อ๋อขาประจำ
อ๋อ
ๆแล้วแล้วเอายังอีก
เขาผมเอามีกาแฟบ่
มีอยู่จ้ะ
เอาเอากาแฟ
เอากาแฟเอากาแฟ
น้องแคดดี้ขายเป็น
ไหนว่าจะช่วยขาย
เออไหนว่าจะช่วยขาย
นี่ร่างให้กำลังใจ
อ๋อนั่งให้กำลังใจนี่คือการช่วยขาย
สู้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 
ตักกาแฟให้เรา
มา
เออตักกาแฟให้หน่อย
ไหนกาแฟอยู่ไหน
ถือถือ
ตักกาแฟให้หน่อย
อ่ามา
ถือถือ
เออ
ถือให้อ่ะ
แล้วก็ตื่มชาซะ
เอาเยอะๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆ
เอาเยอะๆด้วยแก้วมันก็เท่านี้แหละแม่ค้าบอกแกใส่น้ำแข็งมาเต็มแล้ว
โอ้แค่ใส่น้ำแข็งมาเต็มแล้วอ่ะ
เออแม่ค้ารู้อยู่แล้วต่อให้แคดดี้ตักยังไงก็ได้เท่านี้แหละ
เขาตักไง
นี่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 เราเราโฟกัสที่เล็บพี่น้องเล็บเล็บ
โอ้ โอ้โห
ได้บ่
โอ้โห
มันต้องใส่ให้เต็มให้เต็มเลย
ดูดูเล็บเขาเมื่อคืนนี้เขาไปฮาโลวีนที่ไหนมาไม่รู้
เออ มันต้องเหลือมันมันต้องเหลือให้ใส่น้ำเชื่อมไหมเนี่ย
ไหน
มันหวานอยู่แล้วใช่ป่ะ
เออ
พี่ได้บ่
อันอันอันนี้มันหวานกว่าปกติป่ะ
อืม อยู่ที่คนตัก
อันนี้บ่
ออกไปทางบูด
เอาไปทางบูด
หวาน
บูบีตัวเองซะงั้น
โอเคเป็นเท่าไหร่
กาแฟก็ สามสิบ
ไหน เฮ้ยเก่ง
เธอ
อ่ะเราใช่จ้ะ
คือเขาเขาทำไว้เสร็จแล้วแค่ตักใส่แก้ว
เออ
โอ้ยมันก็บ่ได้ยากเด้
อ๋อไม่ได้ยาก
อ๋อที่ทำเล็บนี่เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ห่อห่อห่อแหนมแล้วใช่ไหม
มันก็บ่ได้ยากเด้ แม่นจ้าถ้าทางห่อเขาก็แกะออกแต่ก็ไปล้าง
อ๋อต้องแก่เหรอ
เขามาแกะได้เหรอ
คือมันแก่ได้แต่ว่าไม่เสียดายเหรอหรือว่ามัน
แกะได้จ้าแกะได้แต่ต้องรอ อ้าวก็เราทำแหนมเนาะ
อ๋อทำแหนมคือใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ใส่ไม่ได้จ้ะแต่ก็
งั้นหยุดทำแหนมไปเลยเจ็ดวัน
สี่ห้า
แต่เราก็ต้องใส่ถุงมืออยู่
เฮ้ยหยุด หยุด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 กี่วัน ขอบขอบใจ
ถาวรค่ะ
เฮ้ย อะไรนะหยุดกี่วัน
ถาวร
บ้าเหรอ <laughs> หยุดถาวร
อ้าวจริงๆไม่ได้ขายไม่ได้
เอาไม่ขายแหนมแล้วเหรอไม่ขายแล้วเหรอส้มหมู
ก็รออีกประมาณสองสามเดือน
เฮ้ยเอาจริงแล้วไหนบอกว่าหยุดสองวัน
อืม
ก็ไปดูกาแฟถ้าถ้ากาแฟสุกก็ไปแฟแต่แต่นี่แต่นี่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปกับพ่อ
อ๋อ นี่แสดง อ๋อ อ๋อคือไปดูกาแฟถ้ากาแฟสุกก็คือต้องไปทำกาแฟ
แม่แล้วจ้า
โอ้แบบนี้พี่ก็อดกินส้มหมูน้องแล้วดิ
สั่งเดี๋ยวทำให้
ไอ้โอเคสุดยอดเลยเอาแล้วทำไมต้องแกะเล็บล่ะถ้าไม่ได้ทำส้มเนาะ
ถ้าถ้าไม่ได้ทำก็ไม่แกะ
อ๋อโอเค
แต่ถ้าทำก็ต้องแกะ
งั้นเราติดตามนะครับถ้าหากเราได้ถ่ายคลิป
เพราะเรากำไม่ได้
ส้มหมูมาแสดงว่าน้องยังไม่ทำกาแฟน้องต้องแกะเล็บนะ
เอานี่นี่เป็นวันสุดท้ายจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ
เราอด
โอ
โอ้โหเราอด้เราอดกินเลยอะ
มาช้ามาช้ามาช้า
มาช้า
มาช้าไป
แล้วมาก็ไม่นัดไม่อะไรเลยนะ
มาดีกว่ามาสาย
มาช้าไปไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยบอกให้น้องทำให้พิเศษ
ประเด็น
อะยังลูก
เอาพิเศษพิเศษพี่น้อง
พิเชษชัยไข่
เอามาแล้วมาแล้ว
อะไรจ้าชุดละ
เอาน้ำแซ่บที่สุดในปากเซ่พี่น้อง
เออ
เอ
เขา
อ๋อน้ำแซ่บน้ำอะไรแซ่บที่สุดในปากเซ
อ
โอ้แซ่บเบิดมายังได้ตัวว่าแซ่บ
ใส่น้ำตาลเยอะ
น้ำ
ใส่น้ำตาลกับน้ำเชื่อม
น้ำอะไรก็ได้ขอให้คนตักแซ่บก็พอแน่
โดดหุ่นแต่พูดไม่เกรงใจชานมไข่มุกที่มือ
โอ้โห หายไปสามโลเออเพราะว่าคือเราไม่ได้เห็นนานเนาะตั้งแต่สงกรานต์มันก็เลยหน้าแบบเปลี่ยนเลย
วันนั้นเจ้าจะมาเอาก็ได้ วันนั้นเจ้ายังมาเอา
คนละคนด้วย
เดี๋ยวขึ้น
ตัวจริงปะเนี่ย
ตัวปลอมจ้า
จะสิเมื่อจังโมงลูก
ตัวจริงต้องผมสีทองใช่ไหม
ดำแล้ว
เดี๋ยววันนั้น
อ่าอ่าโอเค
อืม
อันนี้ของยังไงใช่
แล้วเดี๋ยวนี้ขายสบู่อะไรมันถึงหน้าสวยขึ้น
ทูเค
ทูเค
สบู่แบรนด์ตัวเอง
เหรอ
ช่วงนี้นอนดึกมันเลยขึ้นเนี่ยเฉียว
แล้วแล้วขายก้อนเท่าไหร่อ่ะมีติดมาสักก้อนไหม
สี่สิบเก้าจ้าอุ้ย บ่ได้มา
มีติด โอ้โหแม่
ไปหาน้องขายขายเครื่องเงินดีกว่า
เออ
ให้แคดดี้พาไปบอกเนี่ยดำแล้วเนี่ยเปลี่ยน น้องขายเครื่องเงินไม่รู้อยู่ไหมนะ
เขาเป็นเด็กอยู่
เขาเป็นเด็กอยู่แม่
อะไรคือเขาเป็นเขาเป็นเด็กอยู่
ก็เด็กอยู่ไงอายุสิบสามเองแต่ไม่เป็นไรหรอกลงคลิปได้สิบสามแล้วจะ
อืม
อันนั้นยังเนาะ
สิบสอง
นะ
หวาน ไม่ชื่ออะไรไปฝากเขาแบบ
ซื้อดิ
เสือดิเสือดิ
ซื้อน้ำไหม
อ้าวก็ซื้อติเหรอ นั่นหิวมะม่วงไปฝากเขา
แต่แดดมันแดดมันแดดหน้าหนาว
เอ้ยแดดหน้าหนาว
หนาวเมื่อกี่วันแล้วพี่
โอ้ยหนาววันเดียวหายเลย
หนาววันเดียวแล้วก็หายเลย
นี่เลย หนาววันไหนวะหนาววันฝนตกใช่ไหม
ใช่
เออรู้ได้ไงว่าฝนตก
นี่ไปฝากน้องหน่อยดิ
ที่นี่ฝนตก
น้องเลือกเลย
อืม
คืออะไร
มะม่วง ยิ้มบ้านในบ้านหนึ่งอันยิ้มบ้านในบ้านหนึ่งยิ้มบ้าน
อันนี้คนสุดท้องเหรอ
เฮ้ยคอยลงปลานั้นมา เมื่อเช้านี้เขามาเมาข่อยก็เลยลง
อ้าวค้าดีเรื่องค้าประจำเดี๋ยวบานี้
ของคนบอกคนมามาซื้อหลายมือคนโทรมาหมูก็ลงอ่ะเนาะ โทรมาแต่บ้านนี่
ขนาดว่าโทษมาแล้วอันเถา
โทรมาแต่บ้านนี่คุณ
โอ้นะ
จะมา ขอโทษได้หลาย มือนามือน่ะบืน เลยเฮ็ด
นี่หยุดจะหยุดขายส้มหมูสองเดือนเลยเหรอ
ประมาณเพราะว่าแม่สิไปเก็บกับเพกาแฟแล้วลูกบ่มีคนซอย
โอ้ก็จ้างคนอื่นให้แค่นี้ขายเหมือนเดิมแล้ว
ดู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 
อยู่คนเดียวแล้วบ่มีคนซอยเวียก
ดูความน่ารัก ยิ้มหวานมาหนึ่งยิ้มหวาน
ไปกลับกรุงเทพดีกว่าไหม นะ มากลับกรุงเทพ
ไม่ได้ขาย
อีกสองเดือน
อดอด
แล้วสิโทรหามื้อไรเลยเฮ็ด
นี่มาจากเมืองไทยยังอดกินเลยมาไม่ทัน
คันมาแต่ปากซองหั่นบางเทื่อเฮากับเพบ่สุกแล้วเฮาก็ได้เฮ็ดต่อคือ
เอ
อีกสองเดือน
เก่า
อ
อีกสองเดือนค่อยมาแล้วกันมกราไปกลับวันนี้
แล้วแล้วมี
คันมานั่นอย่าไปโทรหาดอก
เดินทางปลอดภัยค่ะ
เอาคนไหนว่าจะให้ไปดู
สามมื้อนี่แหละ สองสามมื้อ
กาแฟ
คอยหันสิมื้อเก็บกาแฟ
ไม่ได้ไปหรอกเพราะว่า
แต่ว่านี่เพิ่นบ่มีคนซอย
เขาจะไป
แม่จะไป พ่อว่าคือ
เพิ่นนั่นอยู่เอาน้องอยู่เฮือนสองคน
ไม่พรุ่งนี้ไปทำบุญก่อน นะ
เขาบอกว่าเขาจะไปทำบุญเขาว่าเขาจะไปปากซ่องพอดี
ไปทำบุญที่ไหน
เขาบอกเขาจะไปปากซ่อง
แน่ ได้เลยที่ยังก็ได้
ไปดูวัด
งามสิไปวัดเอ่อ
วัดป่าค่ะ
วัดป่าน้องบึงแต่มันเผาไปเมื่อไหน
น้องแหละ
วัดวัดวัดชื่อวัด
วัดป่าแล้วพูดชัด
วัดวัดน้องบึง
วัดป่า
ๆวัดป่า
เดี๋ยวแชร์ location มาด้วย
หนองแด
น้องบึง
จะได้เอาเงินไปทำบุญวัดหน่อย
หนองบึง
ให้เงินไปช่วยทำบุญวัด
ให้ให้เขาไปถ่ายรูปให้
แหมดีใจเออถ่ายรูปสวย
เอ อ เออ
แต่กล้องส่วนตัวเพราะว่าเขาจะขับรถตามเราไป
เออ
ไปยัง
ไม่ไม่จะไปอัตตปืออยู่แล้ว
อ๋อ
จะไปปักปักซองแล้วก็อัตตปือ
ไปกินปิ้งเป็ด
อืมไปกินปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดอัตตปืออร่อย
อร่อยมาก
ปิ้งเป็ดที่ลาวก็มีเออที่ไทยเออที่ประเทศปากเซก็มีที่ปากเซ
แม่สิไปตอนเอ่อ แม่ไปแต่เช้าได ประมาณ
หก
หกโมง
ตีห้าตีหกค่ะ
เช้าแม่นหกโมงเช้า
ได้ ตื่นไหว
เพราะว่า
วันไหนพรุ่งนี้เหรอ
โดย
แม่นเพราะว่าเขาสิไปไปใส่บาตรเด้ไปไปทับ
พรุ่งนี้เช้าเนาะ
ดู ถ่ายเลยถ่ายคลิปดีมาก
จริงนะจริงนะ เดี๋ยวจะไปใส่
ซื้อของไปทำบุญด้วย
จะไปใส่ซองด้วย
เราไปวัดเราต้องซื้ออะไรไปอ่ะ
ซื้อขนมเยอะๆเพราะว่าเขาจะนั่งเรียนกันคนเป็นร้อยเลยนะ
อ๋อหมายถึงว่าแล้วเรา
เหมือนเหมือนเหมือน
เป็นร้อยเลยนะ
เหมือนลงทานใช่ไหม
อ๋อเราขนมไปแจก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 แบบนี้เหรอ
โรงทานก็ ไม่ใช่
พระจะเดินเหรอ
เออแม่นแม่นแม่นลง
พระจะเดินโรงทานเราจะทำเป็นโรงเป็นโรงตะแยกไปอีก
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นใส่บาตรพระพระ
อ๋อคือพระจะเดินแล้วเราก็หยิบใส่
แม่นแม่นแม่น
เราก็นั่งเรียงคนเยอะมาก
เอาไปเดี๋ยวเราไปขนขนมไว้
เออไปไปขนขนมไว้
เขาก็ถือแต่ขนม
ขนม ไปขนขนมกลับ
ขนมห่อขนมห่อไม่ใช่ เอาขนมไปให้เขาไม่ใช่ไปขนขนมพระกลับมา
เฮ้ย ขนมขนม
ดูนะนะ
เอ้ย
มันเป็นขนมแบบไหนขนมห่อขนม
ได้หมดค่ะ
ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ที่มันเป็นขนมเป็นห่อห่อเล็กๆอะไรแบบนี้นะ
เป็นพวกพันโออีสังนี่ก็ได้
พันโอ
อ๋อ
โอริโอพันโออะไรหมด
อ๋อพวกขนมเค้กอะไร
แค่นี้พาพาไปดูขนมหน่อยได้ไหม
อ่า
เออไปไปไป
อีกนานเนี่ยอีกโดนไหมนี่
พาไปดูขนม
อ๋อพอเขาไปที่ไหนอะไร
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแล้ว
เสร็จแล้วนั่น
ประมาณสิบสิบสิบนาทีห้านาที
เสร็จแล้วนั่น
เอ้าแล้วแม่ไม่ทาสีด้วยเหรอ
แม่ถ้าสี
นี่ไงสิ
แม่
เขาเรียกทาเล็บเรียกทาสีเหรอ
ร้านอยู่ตรงไหนร้านขนม
นี่ขนม
นี่ฮะเออไปเลือกเลือกตัวอย่างไปเราซื้อสักสักอย่างสองสอง
อันนี้อันนี้เท่าไหร่สามสิบบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มีคนจ่ายให้
เดี๋ยวเงินก็เดี๋ยวเงินก็หล่น
อันนั้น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 จ่ายไอ้นนอันนี้ของผมอ่ะอันนี้วางวางมานี่เด้อ เจ้าเจ้า ผมเป็นอย่างหรอก ไปถ่ายไปถ่ายลูกสาวเขาทันที
คุณอย่าทิ้งมั่วซั่วสิ
ปล่อยไปโอ้โหตอนนี้น้ำหนักเหลืออยู่ที่ประมาณสี่สิบเก้าโลแล้วพี่น้องนะ
ถือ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 
ตอนตอนเย็นน่ะสิบ่กินข้าวเลยเพิ่นย้านเพิ่นอ้วน
เออจริงๆเหรอไม่กินข้าวกินแต่หมู
วันละกินข้าว วันละมื้อแต่ว่า
วันละมื้อ
กินของขบเคี้ยวอะไรเด่น
ทั้งวัน
หลายอ่ากินข้าววันละมื้อมื้อ
ดีมาก
กินช็อกโกแลตเห็นไหมสิวขึ้นด้วยนอนดึกด้วย
หนึ่งประมาณสามจาน
ก็ไปเดินไปเดินริมโขงบ่อยด้วยหรือเปล่า
ไม่ค่อยได้ไป
อืม ดูทำหน้าที่ในช่องของแก้ว ดูทำหน้า
<laughs> ไหนไปไปซื้อขนมไปซื้อขนมแป๊บนึง
มามานิดนึงนิดนึง
แม่แม่ไปซื้อขนมแป๊บนึงนะ
พี่ขอดูมือชัดๆให้หน่อยได้ไหมว่ามันสวยขนาดไหนอันนี้ถือว่าสวย ไหน
ไอ้
พอใจหรือยังพอใจยังพอใจไหม
คนคนสวยอะทำยังไงก็สวย
พอใจไหมหมายหมายถึงว่าพอใจกับราคาไหม
พอใจพอใจ
พอใจอ๋อ
ไม่พอใจเท่าไหร่ใจใจเอ่อ
ใจน้อยไป
อะไร
คนใจนะ
นิดนึง อ๋อก็แม่ทำแค่นั้น
หยอกเล่น
ไปนะแม่ไปซื้อขนม
ไปซื้อขนม
อะไร
รีบรีบไปหาสาวรีบไปหาสาว
หาสาวอะไร
ไปโจ้หอมไหม
ด้วยกัน
ของพี่ช่วยทำด้วยนะเว้ย เกิดชาติหน้าฉันใดอยากมาเจออีกแต่ว่า
จ้า อ่าชาติหน้าฉันใดจะได้
อยากอยาก
ขอให้สวยเหมือนเดิม
มาเจออีก หมายถึงเจอกับแม่ค้าขายขนม
ขอให้สวยเหมือนเดิม
เอ้ย
เอาเอาด้วยจ้ะ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้คือแม่ค้าหรือลูกค้า
ลูกค้า
อ๋ออันนี้คือแม่ค้าหรือลูกค้า
นี่ด้วย
คนสวย
เป็นเท่าไหร่
เฮ้ยตกลงเป็นแม่ค้าหรือเป็นลูกค้า
แม่ค้าจ้ะแต่ตอนนี้เป็นลูกค้า
เออ เข้าใจตอบ ตอนเป็นแม่ค้าคือ
อ้าว
แสนเจ็ด
เอายังดิ
เอาเลือกเลยไอ้เลือกเลย นอกก่อนมีวะ
ข้างนอกก่อนมีมาเลย
นอกหมู
เอาสักขอให้ได้
ให้คน
คือนึกว่าเจ้าเป็น
สองแสน มีอะไร
แม่ค้าร้านนี้
นี่ไงกะขายคนนำเลย
อ่า โอเค สองแสนเนาะอ่า
ก่อน
สองแสนกีบครับเอาไปทำบุญ
แสนเจ็ดสิบ
ให้พระพรุ่งนี้สองสองแสน
มีขันไหมคุณ พวกเธอมีขันไหม
ก็ขันขันเอ่อ
โอ้
เราไปขโมยแถวๆนั้นได้ไหม
ใบกาแฟปิดใบกาแฟ
เป็นฮิตมากเลย
เอาไว้ปิดไฟกาแฟ
แล้วก็บัตรร้อย เป็นขัน
จริงเหรอเราเราต้องเราต้องมีขันด้วยเหรอ
อ้าว มีขันมีผ้าเบี่ยงแล้วก็ข้าว
อ๋อ อ๋อเอ้ยเหมือนที่เราเวลา
ติบข้าว
อย่าบอกนะพรุ่งนี้จะแต่งชุดขาว
ใส่ได้หมดยกเว้นเสื้อสีดำ
อ๋อใส่ได้หมดยกเว้นเสื้อสีดำ
เราต้องนุ่งสิ้นไหม
อุ๊ยอยากนุ่งไหมล่ะ
ไม่ใช่หมายถึงคุณอะ
ไม่แคดดี้ต้องนุ่งอยู่แล้วเขาแต่งแบบเต็มยศ
นุ่ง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 
อ๋อ
อ่าสองแสนจ้ะ
ที่นั่นเขาเคร่งครัด
อ๋อเป็นวัดป่าวัดป่า
วัดป่านะ
วัดป่าชื่ออะไร
น้องบึง
วัดป่าหนองบึงอ่า
วัดป่า เอาถือหน่อยถือหน่อยเอาถือหน่อย
คือแม่ค้า
ถือหน่อยโอ้ยอะไรขนาดนั้นยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย
อันนี้คือแม่ค้าขายส้มหมู
นี่ แต่ตอนนี้เราซื้อขนมพรุ่งนี้ไปทำบุญที่วัด ใครจะดูคลิปทำบุญที่วัดพรุ่งนี้ เราติดตามครับแต่ไม่รู้จะมีคลิปเยอะไหมน่าจะถ่ายรูปเยอะกว่าคลิปนะ แหมต้องไปถ่ายรูปให้นางนะพรุ่งนี้นะ
เออ
เดี๋ยวใส่ไปสวยๆเลย
นี่ เออเดี๋ยวไปดูน้องแคดดี้แต่งชุดไปทำบุญครับใส่สิ้นสะพาย
คิด เลือกชุดก่อน
ผ้า
เลือกชุดก่อน
โอเค
ไปตัดชิ้นมาแล้ว
แต่ก่อนอื่น
อยากเห็นนะ
ตื่นตื่นทันหรือเปล่า <laughs> พี่อะ
ไปทีหลังตื่นประมาณตีสี่ค่ะตีห้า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 
โทรหาพี่ อาตื่นประมาณตีสี่นะ ตีห้าออก
ไม่ตื่นประมาณตีห้า
ตีห้าตื่น โอเค
ลุกไปทำเตรียมตัวแล้วก็ไป
ทักมาหาพี่สักนิดนึงนะเหมือนเดิม
รับบ้างค่ะ
ตื่นแน่นอนแน่นอนครั้งนี้
คืนนี้คืนนี้อย่าไปกินอย่าไป
ไม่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 มีไม่มี
กับ
มีอยู่สองอย่างถ้าไปกินคือไม่นอนเลย
เสียงสูงมา
ไม่มีเสียงสูงมาก
ก ไปไปบังหน้าร้านไปดักบังหน้าร้าน
โอเคไปดีกว่าไปดีกว่าไปไป
น่ารักครับน่ารักเราเป็นแขก
บังหน้าร้าน คนแขกคนแขก ถ้าตั้งใจต้องทำให้ได้
น้องน้องไปรถยนต์ใช่ไหมล่ะ
ไปหมดเลย
เออฝากไปเลยเพราะพี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
โอเคโอเค
โอเค ไอ้เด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 ้
ยิ้มหวานวันนี้ยิ้มหวานวันนี้
แปะมือหน่อยแปะมือหน่อยแปะมือแกมินไฟเด้
ให้ไฟก่อนให้ไฟก่อน
ฝากไปด้วยนะ
ขอไปทำบุญ
เดี๋ยวซื้อไปเติมเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อไปเติม
อันนี้ให้พ่อเอานี่ก่อน
เอาเอาเอาอันไหนเอาอันไหนเอา
เอาอันหนึ่ง
เอาเปิดก่อนเอาเปิดเลิกก่อนเลย
อันไหนเอาอันไหน
เปิดเลยเปิดเลิกกัน
อ่ะเปิดเลิกก่อน
โอ้เขาอยากเป็นซูเปอร์แมนนี่ เขาด้วยกันนี้ อ่าจับเอาจับเอา
เปิดเลิกก่อน
ตกลงมีน้องกี่คนกันแน่
สองคนจะ
เขาสามไปเขา
อีกคนนึงโตแล้ว
คนกลางไง
แปดปีเจ็ดปี
พี่น้องเลี้ยงน้องเลี้ยงน้องได้
ใครทำเพิ่ม ใครทำอะไร อ๋อแว่นหา
จะอยู่แถวนั่นน่ะ
แพันซิปเข้าห้างพันซิปเลย ไปเนี่ยบ่
น่าเดี๋ยวไป
โอเคบ๊ายบายหน่อย
ไป
ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย พรุ่งนี้ไปทำอะไร <laughs> พรุ่งนี้ไปทำอะไร
พรุ่งนี้จะไปทำบุญจ้า
นี่จะไปทำบุญจ้า
เออลืมเลยนะลืม
ที่วัดป่า
วัดป่าชื่อวัดป่าอะไรนะ
น้องบึง
วัดป่าหนองบึง
วัดป่าหนองบึงที่เมืองปากเซ เอ้ย
นะโมตัสสะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ